เอาทำไร
ตั้งโซ่ครับ
อ๋อตาโซ่ ครับสวัสดีครับก็ มาอยู่กับชายบ้านนาครับ วันนี้เรา แวะมา เยี่ยมเยียน ทอมอเตอร์นะครับ กับ ทอเรซิ่งช็อป อะไหล่ออนไลน์ เออวันนี้ลูกน้องไม่มา ลงมือทำเองครับผม
กินงัดอันนี้อ่ะ
โอ้โห
กินงัด รสหวาน
ลงมือทำเองเลย
รสหวาน รสหวานหมดเลย
ลงมือทำเองครับ เป็นไงช่างสบายดี
ฮะ
โอ้รถเกรด
สบายดีครับ
โอ้โห มาจากไหนเนาะแท่นเตี้ยนะครับ
แทนเตี้ยคืออะไร
รถเทรลเลอร์แท่นเตี้ยมันไม่สูงไง
อ๋อ โอ้รถภูศิลารถเทอร์ทนอลกัน
อืม
สงสัยย้ายมาจากโนนดินแดง
ย้ายอะไร
รถภูศิลาแต่รถเทอร์ทนอล
อ๋อ ก็ตามสี่เลนใช่ไหม
อืม
ไม่ค่อยได้ออกเดินทางครับไม่รู้ว่าเป็นแบบไหน วันนี้ก็แวะเวียนมาที่ทอมอเตอร์เผื่อเขาจะมีของดี อะไรแนะนำ
ของดีอะไรอีกเนาะ
ไม่รู้นะครับโซ่สเตอร์อะไรก็ว่ามาเลย
ตั้งโซ่ทันทียังเนี่ย
ยัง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  ของดีครับ ไม่ต้องตั้ง โอ้ยกว่ามันจะยืดนี่โอ้ยสายใหญ่เนาะ ของเขาดีจริงๆของโอซากินี่
อ่าอ่า ล็อกเลย ไปทางไหนมา
นะครับอ๋อก็เดินถ่ายคลิปเรานี่แหละ
เดี๋ยวนี้คืองานประจำเนาะ
ครับ
งานประจำงานที่ได้เงิน
ขับรถไปด้วย
ขับรถไปด้วย
ถ่ายไปด้วย
ถ่ายไปด้วย
เออก็วันนี้ว่างอากาศอากาศหนาวหนาว
อืม
เย็นเย็น
อืม
แวะเวียนมาเผื่อเขาจะมีของดีอะไรมาให้เราอีก
ไม่มี
ไม่มีแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมีเดี๋ยวจะโทรหา มีเดี๋ยวโทรหา
<laughs> ไหนไอ้ อะไรไอ้ อะไรบล็อกอะไรนั่นน่ะ
บอกโอสุกะนะ
เออโอซุกะโอ้ยมีแต่ของมาจากนอกเลย มาจากประเทศจีน โอ้ยจีนหรือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
โอ้มาจากญี่ปุ่น โอซุกะ
เรียบร้อยพระบาทพระบาท
ตั้งโซ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านเขามีอะไรบ้าง โอ้ช่างทีนวันนี้ทำงานคนเดียว โอ้ อ่ะ
พี่ก่อน นี่ได้มาใหม่
เอาอันนี้ทำอะไรเนี่ย
ให้มารีวิวให้
ไม่ไม่รีวิวตัดไม้
ทำไมให้
ตัดไอ้พวกยูคงยูคาใช่ไหม
ใช่
โอ้ แบบ โอ้โหไม่ใช่ธรรมดา เออของดี
ได้มาหมด
มันต้องมีสักสองเครื่องให้ผมไปลองดูสักเครื่องหนึ่งถึงจะถูก
ไม่ยืมไปลองได้
นั่นแหละ แน่เห็นไหม เนี่ยเออนี่
ทุกวันนี้ทันสมัย
ใช่ทุกวันทันสมัยไม่ต้องใช้เลื่อยเนาะ ใช้เลื่อยยนต์เลย เออ
ชายชายกินข้าวยัง
ยังเลยครับ เดี๋ยวก็ว่าจะกลับไปกินเนี่ยนี่แหละ ก็
นี่
เออ
ตัวนี้
อะไรอีกมีอะไรมาอวดไหม โอ
ซีลวดสำหรับรถพ่วง
้ย ใหญ่สายใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อ
เก้าทับสิบคูณหนึ่งห้าเจ็ด
เออ
แต่แต่แต่เก้าทับสิบตัวนี้มันไม่ใช่
ของ
เก้าทับสิบธรรมดา
อันนี้ของอะไร
สัง โอซากิ
ของโอซากิ
สังเกตดูนะหนาไหม
ไอเราก็เขียนว่าอะไรโนวานี่
โนวารุ่นโนวา
อ๋อ
เห็นไหมนี่
ครับ
เออซีลวดโครเมียมคุณภาพสูงสำหรับรถจักรยานยนต์ เคยนี่
อ่าจักรยานยนต์ต่อพ่วงอ่ะ
ใส่ได้เลย
อ่า
เออนั่นคือคือที่งานหนักๆอ่ะใส่ได้เลย
ใช่
ซีลวดไหนเต
อืม
ซีลวดไม่ขาด
ไม่ขาดเราเอาเอาไปใส่ไอ้รถนั่นดีรถวิบากรถแข่งนี่ <laughs> อืมใช่ของใหม่เลยใช่ไหม
ได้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  นี่ผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ เออนั่นแหละ
โอ้ เฉพาะแต่ไอ้โซ่สเตอร์เขาก็ทนแล้ว
ใช่
เขาเอามาแบบ สีลวดมาอีก อันนี้อะไรอีก
อันนี้อันนี้แบตกำลังสั่งให้ฝรั่ง
เออ
เดี๋ยวจะให้ดู
อะไร อะไรลีอะไรเนี่ย
เอออันนี้อันนี้
เออ
อันนี้แบตเมืองไทยทั่วไป
ใช่
อ่ะอาจารย์ชัยจับดู
อะไร
เออหนักไหม
มัน ขับหนัก
ธรรมดาไม่หนักไม่หนักหรอกธรรมดา
ไม่หนัก อ่า
อันนี้แบตรถแข่งผม
เออ โอ้ <laughs> เบา
เบาไหม เออ
อะไรเขาอะไรลีอะไรอ่ะ
อ่าเป็นของเป็นของนอกของออสเตรียอันนี้อันนี้
นั่นเลย นี่นี่นี่ยี่ห้อมันอ่ะ
ลิเธียม
ฮะ ลิเธียม
เออ
อ๋อพอแต่มันเบาเลยมันเป็นลิเธียม
เอออันนี้อันนี้สี่ร้อยแปดสิบ
ใช่
สามพันแปด
สามพันแปด มันเป็นลิเธียมนะ
อืม เห็นไหมเบาเบาเบา
อืม
เบาเบา
ไหนลองอ่านภาษาอังกฤษให้มันถูกสิ
อ่านไม่เป็น
เนี่ยลีอะไรเนี่ย
ไม่รู้แหละลีไม่รู้แหละ
ฮะ
ลิเธียมละมั้ง
เทียมหรือเปล่ามันไม่ใช่เทียม
เออ ไม่รู้แหละเราจบแค่ป หก
เออ
นั่นแหละ
สะกด
กดไม่เป็น
<laughs>
เห็นไหมเบาไหมนี่
แหมจบทางอะไรนะ อะไรปทศป่ะ
ไม่ใช่โกหก
ปทศประถมปีที่สี่
โอ้ เราคงสา
<laughs> เขามีแต่จบปวชอันนี้จบปทศ ผสมประถมปีที่สี่
วันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดวันจันทร์
อืม ใช่
อากาศหนาว
เออ
แล้ว นี่วิ่งไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมา
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวจะลองดูร้านนี้
อ่ะลองดูอร่อยไม่อร่อย
นั่นแหละ
อ่ะ
กินอร่อยไหม ไม่เลยผมยังไม่กิน
เออ
นี่ กี่บาทในทีม
อืม
สี่สิบบาท สี่สิบบาท
สี่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวก็ต้องสี่สิบบาทนะครับถ้าพิเศษห้าสิบ
เดี๋ยวลองกินดู
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนเช้านี่ตอนเช้ากินแล้วนะ
อืม
แต่กินนิดเดียว
อืม
ทีนี้นั่งคุยกันกับไอ้ทีม หันมาดูนาฬิกาทีเที่ยง เวลาเดินเร็วเนาะอันนี้น้ำปลา
นั่นแหละ <laughs> อืม
เหมือนจะอร่อยด้วยนี่
อร่อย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 ก๋วยเตี๋ยวถ้าก๋วยเตี๋ยวก็เปิดร้านอย่างนี้แล้วต้องอร่อย
จารย์ชาย
ครับ
ไอ ผมว่าผมอยากให้จารย์ชายขับแมคโครให้หน่อยเด็
โอ้ผมขับอะไรหลายเท่าแก่เท้
ไม่วันไอ ผมมีเวลาว่างสักเสาร์อาทิตย์ไหม
ขับแมคโครที่ไหน
สระแก้ว
โอ้ไปไม่ได้หรอก
พอดีให้เขาไป ขุดสระให้
อืม
ทีนี้เขาทำปากบ่อเละหมดเลย
เออ ทำเละแบบไหน
นั่นแหละ มันมันไม่สวย
อืม
ทีนี้ไอ้ แมคโครกับของกำนันรู้จักกัน
อืม
เลยบอกกำนันเนี่ยแมคโครไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเลยกำนันบอกว่า ไอ้คนขับมันก็ไม่มันให้มันมามันก็ไม่มาสักที
เออ
เลยบอกผมมีคนขับ
โอ
แกเลยบอกว่ามาเอาไปเลย
้
เอาไปใช้เลยเติมน้ำมันเองเด้อ
<laughs>
กำนันคนนี้ดี
อืม
นั่นแหละจารย์ชายไปขับให้สองวันไหมเดี๋ยวจ้าง
อืมไม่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 ไปไม่ไปไม่ไป
ฮะ
ไม่ไปไกล
อ้าว ขี้เกียจเดินทาง
อ่ะครับอ่ะขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันครับ
โอเคมาคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ครับ บ๊ายบายครับ